หลังการต่อสู้กันที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ระหว่างมวยคิกบ็อกซิ่ง versus มวยไทยในปีพุทธศักราช 2507 ณ สนามมวยลุมพินีเวทีมาตรฐานที่สร้างตำนานมวยไทยเอาไว้มากมายซึ่งผลการชกในค่ำคืนนั้นก็ปรากฏว่านักชกคิกบ็อกซิ่งทั้ง3รายสามารถเอาชนะนักมวยไทยไปได้แบบสบายๆแม้คนสุดท้ายนั้นเกือบตายเนื่องจากโดนยิงศอกซ้ายเข้าใต้ตาจนเลือดไหลออกมาเปื้อนไปทั่วทั้งพื้นพสุธาเกินกว่าที่แอดมินจะพรรณนาจนใครเห็นใครก็คิดเหมือนกันว่าคงต้องดับแดดิ้นสิ้นชีวาด้วยเพราะว่าหน้านั้นแหกไปทั้งแถบทว่าด้วยความแสบของกรรมการไก่กาหมาไม่แดกแดกแต่หมาที่หาว่ามวยไทยนั้นชกผิดกติกาจึงกลายเป็นว่าเรานั้นโดนจับแพ้ฟาวไปซะอย่างนั้นจากนั้นในเวลาต่อมาก็มีผู้คนไม่น้อยที่คล้อยตาม skill ปากของเจ้าโอซามุโนงูจิบิดาผู้คิดค้นกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่เคยกล่าวอ้างเพื่อสร้างกระแสไว้ก่อนหน้านี้ว่าไทยบ็อกซิ่งนั้นเป็นมวยก๊อปปี้มวยปาหี่มีดีแค่ไว้โชว์ซึ่งโคตรจะ low class ละซามูไรไร้สาระแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนปักใจเชื่อเจ้าบ้านนี้อยู่ไม่น้อยชะลอยิ่งเมื่อคำพูดดูถูกมวยไทยต่างๆนานาของโนงูจิได้ถูกตีพิมพ์ผ่านสื่อต่างๆทั่วโลกนั่นก็ยิ่งไปสร้างความไม่พอใจให้แก่คนในวงการมวยไทยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะปรมาจารย์มวยไทยลูกพี่ใหญ่แห่งทะเลตะวันออกที่มีนามเรียกขานในวงการว่าครูตุ้ยหรือนายยอดธงเสนานันท์ชายผู้มุ่งมั่นทั้งชีวิตเพื่อปลูกปั้นและสร้างสรรค์กลั่นตมให้เป็นเพชรกลั่นเด็กธรรมดาให้โตมาเป็นโคตรมวยไทยมากมายนับไม่ถ้วนซึ่งพอครูตุ้ยได้รู้ข่าวว่ามีคนมาดูถูกมวยไทยก็โมโหเป็นการใหญ่โดยเหตุการณ์จะเป็นยังไงอะไรทำไมต่อไปรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วต้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆเพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ
คำเตือนโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามาในอารมณ์จนคลิปจบคนไม่จบไปไล่ตบคนนู้นคนนี้ด้วยความปรารถนาดีจากเซ่เหว่Ch.
หลังศึกครั้งแรกระหว่างคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยจบลงโอซามุโนงูจิก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้าโปรโมทกีฬาคิกบ็อกซิ่งของเขาไปทั่วทวีปต่างๆพร้อมกับสร้างความเข้าใจผิดที่เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ของมวยไทยไปพร้อมๆกันโดยหากมองแค่ผิวเผินคงปฏิเสธไม่ได้ว่าคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยมีรูปแบบการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกันมากทว่าหากสังเกตดูให้ดีๆก็จะรู้ได้ในทันทีถึงความแตกต่างที่มี ด้วยเพราะมวยไทยนั้นเมื่อแรกเริ่มเดิมทีถูกคิดค้นขึ้นมาในฐานะที่เป็นศาสตร์แห่งการฆ่าโดยมีเจตนาเพื่อใช้ในการเอาชีวิตของศัตรูในการทำสงครามเมื่อโบราณนานมาแล้ว ดังนั้น damage ในการออกอาวุธท่วงท่าหรือที่เราเรียกกันว่าแม่ไม้นั้นจึงมีความรุนแรงถึงขั้นที่ทำให้อีกฝ่ายปุ๊บปั๊บรับโชคโบกมือลาโลกไปได้เลยแต่พอเมื่อวันเคลื่อนเดือนคล้อยเลื่อนลอยพัดผ่านนานวันเข้ามวยไทยก็ถูก nerf ความรุนแรงลงเพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นกีฬาที่มีกฎกติกาเป็นสากลดังเช่นในปัจจุบันนั่นจึงทำให้แค่ที่มาและเจตนาก็มีความแตกต่างกับคิกบ็อกซิ่งคนละที่คนละแดนแล้วเพราะในขณะที่มวยไทยเป็นศาสตร์แห่งการฆ่าที่ถูก nerf ลงมาให้เหมาะแก่การกีฬาทว่าคิกบ็อกซิ่งของโนงูจินั้นกลับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันโดยตรง ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันเลยระหว่างกีฬาทั้งสอง ถ้าเพียงแต่โนงูจิไม่เลือกใช้วิธีการโปรโมทด้วยการสร้างความเข้าใจผิดและดูถูกมวยไทยในตอนแรก ซึ่งความบาดหมางถึงขั้นแตกหักกันระหว่างโนงูจิและวงการมวยไทย มันเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2515 หรือ 8 ปีหลังจากศึกที่ลุมพินี โดยหลังจากทำเงินได้มากมายมหาศาลจากกีฬาคิกบ็อกซิ่ง โอซามุโนงูจิก็ตัดสินใจที่จะกลับมากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาอีกครั้ง ด้วยการเข้ามาเปิดสำนักคิกบ็อกซิ่งในประเทศไทยใจกลางกรุง ซึ่งโนงูจิก็ยังเลือกใช้แผนการตลาดแบบเดิมๆ วาทกรรมเดิมๆ เพิ่มเติมคือเมื่อ 8 ปีที่แล้วเขาจัดมวยล้มต้มคนดูที่ลุมพินี ทว่ารอบนี้ลุมพินีนั้นรู้ทัน จึงยืนยันไม่ให้โนงูจิเข้ามาจัดมวยได้โดยเด็ดขาด แต่ก็หาเป็นปัญหาใดๆไม่ เพราะหลังจากใช้เส้นสายกับเงินคำกำแก้วมากมายก่ายกอง ในที่สุดโนงูจิก็สามารถจัดมวยขึ้นที่ไทยได้อีกครั้ง ซึ่งในเวลาต่อมาจะรู้จักกันในชื่อศึกคิกบ็อกซิ่ง vs Thai Boxing Volume 2 โดยในครั้งนี้มีเวทีมวยราชดำเนิน เวทีมวยมาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทยเป็นจุดนัดพบณที่หมาย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติและคนไทยเป็นอย่างดี เรียกว่ามีคนแห่กันมาดูศึกครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยในครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อนเป็นเท่าตัวเลยก็ว่าได้โดยคนไทยที่มาในวันนั้นต่างก็พร้อมใจกันตะโกนจนดังลั่นเพื่ออวยพรให้โนงูจิขอให้รวยขอให้รวย
ไอ้รวย ไอ้รวย
จำได้ว่าคนนั้นจะชื่อโอซามุโนกุจิ ก็มาพูดทำนองที่ว่ามวยไทยเนี่ยไปเลียนแบบคิกบ็อกซิ่ง
คิกบ็อกซิ่งมันมาจากไหนมันก็มาจากมวยไทย เพราะสมัยก่อน มวยไทยเขาไม่ได้เรียกว่ามวยไทยเขาเรียกไทยบ็อกซิ่งก็เอาไปดัดแปลง
ฝึกมวยไทยแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้สำนึกในความเป็นมวยไทย เขานำรูปแบบรูปลักษณ์ของมวยไทยเนี่ยไปกลับไปบ้านเขา แล้วไปเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคิกบ็อกซิ่งแล้ว โอซามุโนกุจิเดินทางมาไทยก็ยังเหิมเกริมถึงขนาดที่มาจัดมวยญี่ปุ่นยกทีมต่อยกับนักมวยไทย มาจัดที่เวทีราชดำเนิน
ประสานกับสนามมวยราชดำเนินใหญ่โตเลย มาแบบ VIP เลยนะ
โดยศึกคิกบ็อกซิ่ง vs Thai Boxing Volume 2 ในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2515 ซึ่งในค่ำคืนนั้นแม้จะมีแฟนมวยชาวไทยจำนวนไม่น้อยที่แสดงความไม่พอใจด้วยการโห่ร้องกลด่าตัวของโนงูจิทว่าการกระทำดังกล่าวหาได้มีผลอะไรต่อตัวโนงูจิเลย เนื่องจากเขานั้นฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว บวกกับรอบกายของเขาในตอนนั้น มีทั้งบอดี้การ์ดคอยอารักขาเป็นจำนวนมาก ทั้งพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยไทยหลายๆคนก็ยังมาคอยนั่งประจบเพื่อเลียแข้งเลียขาโนงูจิอยู่แทบตลอดเวลา นั่นจึงทำให้ราชาแห่งคิกบ็อกซิ่งโอซามุโนงูจิที่ในค่ำคืนนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงประธานจัดการแข่งขันทั้งยังควบกับสถานะที่เป็นถึงแขก VIP ของเวทีมวยราชดำเนินจึงได้นั่งมืนตาใสรับชมมวยอย่างเพลิดเพลินโดยไม่สะทกสะท้านกับเสียงโห่ไล่ของแฟนมวยชาวไทยแต่อย่างใดและพอเมื่อการชกแบบยกทีมในครั้งที่2นี้จบลงก็ปรากฏว่าเป็นฝ่ายนักมวยไทยที่สามารถเอาชนะคิกบ็อกซิ่งไปได้ทั้ง3คู่ซึ่งก็สร้างความดีใจแก่เหล่าแฟนมวยในค่ำคืนนั้นเป็นอย่างมาก ด้านโนงูจิที่แม้จะเห็นนักชกฝ่ายตัวเองแพ้ก็ไม่ได้มีท่าทีสลดแต่อย่างใดเนื่องจากเขายังมีเงินคำกำแก้วอีกมากมายพร้อมกับแผนการตลาดที่จะนำมาใช้จัดการกับมวยไทยได้ในอนาคต ด้วยเหตุนี้พอมวยคู่เอกจบลงโนงูจิก็เดินลอยหน้าลอยตาเตรียมที่จะกลับ ซึ่งก็มีพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยไทยตามเลียแข้งเลียขาอยู่ไม่ห่าง ทว่าในขณะที่กำลังเดินจะไปขึ้นรถนั่นเองจู่ๆก็มีชายวัยกลางคนมายืนขวางขบวนของโนงูจิพร้อมกับยื่นกระดาษที่มีข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่นให้กับโนงูจิอ่านโดยชายดังกล่าวนั่นก็คือครูยอดธงเสนานันท์ที่ณตอนนั้นท่านเพิ่งจะมีอายุเพียง35 ปีเท่านั้นเองโดยข้อความในกระดาษที่ครูยอดธงส่งให้โนงูจินั้นท่านได้ไปจ้างคนรู้จักให้เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นใจความว่าขอให้โนงูจินั้นหยุดสร้างความเข้าใจผิดและบิดเบือนประวัติศาสตร์มวยไทยสักที ซึ่งทันทีที่โนงูจิอ่านข้อความเสร็จเขาก็แสยะยิ้มก่อนจะขยำกระดาษใบนั้นโยนทิ้งไปอย่างหน้าตาเฉยด้านครูยอดธงพอเห็นแบบนั้นก็ยิ่งโมโหเดือดปุดๆท่านสาวเท้าก้าวเข้าหาโนงูจิอย่างรวดเร็วเหล่าบอดี้การ์ดของโนงูจิ 4-5 คนที่เห็นท่าไม่ดีก็พากันปรี่ที่ลี่ที่ลี่ที่จะเข้ามาจับตัวครูยอดธงเอาไว้ทว่าครูยอดธงก็หลบปัดปิดป้องพวกบอดี้การ์ดจนสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปยืนประจันหน้ากับเจ้าโนงูจิได้สำเร็จอย่างง่ายดาย จากนั้นบรมครูมวยไทยลูกพี่ใหญ่แห่งทะเลตะวันออกก็ไม่รอช้ายิงหมัดขวาแห้งๆเข้าไปที่ใบหน้าโนงูจิอย่างสุดแรงจนฝ่ายพี่ยุ่นของเราถึงกับหัวสักถ่วนลงไปกองเอาเยาะอยู่กับพื้นพร้อมทั้งมีเลือดกบปากซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้แก่แฟนมวยชาวไทยที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างมากโชคดีที่ก่อนที่ครูยอดธงจะลงไปกระทืบซ้ำเจ้าโนงูจิเหล่าบอดี้การ์ดก็ได้เข้ามาช่วยพยุงโนงูจิพาไปขึ้นรถเพื่อกลับไปที่พักได้ทันการแต่ถึงแม้วีรกรรมของครูยอดธงในค่ำคืนนั้นจะสร้างความเจ็บปวดให้แก่คนที่ดูถูกมวยไทยอย่างโนงูจิได้เพียงเล็กน้อยทว่าในขณะเดียวกันมันกลับสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลในการปลุกจิตสำนึกรักกีฬามวยไทยให้แก่เหล่าแฟนมวยชาวไทยเป็นอย่างมากนั่นจึงทำให้จากเหตุการณ์เล็กๆบานปลายกลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่โตถึงขั้นระดับประเทศเลยทีเดียวเนื่องจากแฟนมวยบางส่วนที่มันในอารมณ์หยุดไม่อยู่พากันกรูเข้าไปก่อจลาจลเล็กๆด้วยการเผาทำลายทรัพย์สินทั้งหมดของสำนักคิกบ็อกซิ่งที่โนงูจิเพิ่งจะเปิดอย่างใหญ่โตจนสร้างความเสียหายไปหลายล้านบาทจากนั้นจะมีการสอบสวนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าต้นสายปลายเหตุมันเพราะอะไรยังไงทำไม โดยในที่สุดหลังการสอบสวน รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลถนอมกิติขจร หรือที่คนในเวลานั้นให้ฉายาว่า1ใน3ทรราชของชาติ ก็ได้ออกประกาศเนรเทศโอซามุโนโงจิเป็นการด่วนภายใน 24 ชั่วโมง ในฐานะเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาของคนไทยในเวลานั้น แต่วิบากกรรมของโนงูจิยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เนื่องจากทันทีที่เขาเดินทางกลับถึงประเทศบ้านเกิด ทางการญี่ปุ่นก็มีคำสั่งห้ามโอซามุโนงูจิยุ่งเกี่ยวกับวงการมวยอีกต่อไป เนื่องจากสิ่งที่เขาทำกับวงการมวยไทยนั้น เป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้แก่ประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และแม้หลังจากจบเหตุการณ์ความวุ่นวายดังกล่าว ในทีแรกแฟนมวยชาวไทยรวมทั้งตัวครูยอดธงเองจะยังไม่ให้การยอมรับในกีฬาคิกบ็อกซิ่งทว่าเมื่อวันเคลื่อนเดือนคล้อยเลื่อนลอยพัดผ่านนานวันเข้า ทั้งหมดก็ต่างเข้าใจตรงกันว่าความเหี้ยนั้นมันอยู่ที่คนไม่ใช่องค์กรหรือที่หน่วยงาน ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากตัดเรื่องที่โนงูจิมาดูถูกและบิดเบือนประวัติศาสตร์ของมวยไทยไปแล้ว กีฬาคิกบ็อกซิ่งถือว่าเป็นกีฬาที่ดูสนุกตื่นเต้น และก็ให้อรรถรสในการชมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นอยู่แทบทุกไฟต์ ผิดกันกับมวยไทยที่นับวันก็ยิ่งจะไปกันใหญ่เพราะต่อยกันทีไรยก1ยก2ก็ออกมาเต้น พอยก3ยก4สู้กันกำลังมัน ยก5แม่งเดินออกมาเต้นอีกแล้วไอ้เวรแถมผลการตัดสินก็ยังออกมาค้านสายตาอยู่เป็นประจำ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจ ที่การแข่งขันชกมวยไทยในเวลานั้นจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับการแข่งขันชกคิกบ็อกซิ่ง เอาแล้วไง พอได้ยินแบบนี้พวกมือไวใจเร็วเตรียมจะพิมพ์ด่าในคอมเมนต์แล้ว ที่แอดพูดเมื่อกี้คือการแข่งขันมวยไทยไม่ได้รับความนิยมเท่ากับการแข่งขันคิกบ็อกซิ่ง แอดไม่ได้บอกว่ามวยไทยไม่ได้รับความนิยมเท่ากับมวยคิกบ็อกซิ่งนะครับ เพราะคนทั่วโลกยังยอมรับว่ามวยไทยนั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ที่รุนแรงและร้ายกาจที่สุดในโลก เพราะเหตุนั้นจึงมีชาวต่างชาติเดินทางมาร่ำเรียนมวยไทยเป็นจำนวนมาก เพราะทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่าหากเป็นมวยไทยแล้วก็สามารถสู้กับมวยอื่นได้ทั่วโลก ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริง โดยการแข่งขันมวยไทยเริ่มเป็นที่ได้รับความนิยมอีกครั้งก็ตอนเมื่อมีรายการไทยไฟท์เกิดขึ้นนี่แหละครับ เนื่องจากมีการปรับกฎกติกาบางอย่างให้เข้ากับจริตคนดู และพอยิ่งมีรายการ ONE Championship เข้ามาจัดมวยไทย นั่นก็ยิ่งทำให้คนทั่วโลกยิ่งหันมาสนใจในการแข่งขันมวยไทยเพิ่มมากขึ้น เรียกว่าในตอนนี้การแข่งขันมวยไทยนั้นได้รับความนิยมเท่ากับการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งเลยก็ว่าได้ โดยผู้ก่อตั้งและเจ้าของรายการ ONE Championship ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของครูยอดธงเสนานานั่นเอง ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลย เอาไว้โอกาสหน้าแอดมินจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน และก่อนจากกันไปในคลิปนี้แอดมินก็ขอฝากเอาไว้แค่เพียงว่าไอ้การแข่งขันมวยไทยประเภท 5 ยกบางรายการนั้น ที่ยก 1 ยก 2 ออกมาเต้นย่องย่องแยงแยงยก 3 ยก 4 ต่อยตีกันไม่กี่ที ยก 5 แม่งมาเต้นอีกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่ามวยไทยนะครับ มวยไทยนั้นมันกว้างกว่านี้ ลึกกว่านี้ ซึ่งคนที่จะรู้ดีกว่าใครก็มีแค่เราคนไทยนี่แหละ และสุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก เซ่เหว่Channel สุดท้ายท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ และสวัสดีครับ เจอกันใหม่วันหน้าเด้อครับเด้อ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าเจ้า ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ